คือ ทางสภาผู้บริโภคเนี่ยเรามองแล้วก็เรียกร้องต่อทางรัฐบาล มาอย่างต่อเนื่องว่าเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก่อนที่จะมีพรกเสียด้วยซ้ำเนี่ยมันต้องเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ
เรามีข้อสงสัยมานานแล้วนะฮะว่าทำไมจับได้แต่ปลาซิวปลาสร้อยพูดภาษาชาวบ้าน
ครับ
แล้วไปไม่ถึงตัวใหญ่นะครับณจนถึงวันนี้เราทราบแล้วแหละว่าแหล่งก่ออาชญากรรมเนี่ยมันไม่ใช่โจรตัวเล็กๆไม่ใช่โจรวิ่งราวแต่มันเป็นอาชญากรรมระดับชาติระดับประเทศ
ครับ
มีกองกำลังมีอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งซ้ายทั้งขวาของเราจนต้องใช้มหาอำนาจเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ในการดำเนินการนี่คือเหตุที่ว่าทำไมต้องเป็นวาระแห่งชาติ แต่สิ่งที่เราพบเนี่ยการวางตำแหน่งของตัวกฎหมายที่ค่อยๆทยอยออกมาทั้ง ของกระทรวงดีก็ตามทีที่ออกมาเป็นลักษณะของพรกก็เห็นว่ามีลักษณะพยายามที่ทำให้เป็นเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉินแล้วแหละนะครับกับตัวที่2ก็คือตัวมาตรการของแบงก์ชาติ ที่ออกมาฉบับแรกเนี่ยก็คือไล่ออกมานะคือเขาออกมาปีช่วงปี66แล้วฉบับที่2ก็คือปี68ปี66เนี่ยเหมือนอย่างเชิงแต่ไม่ได้มีอำนาจในการบังคับ บรรดาสถาบันการเงินต่างๆที่ต้องดำเนินการเป็นลักษณะการขอความร่วมมือ
ครับ
นะฮะก็จะมีตัวสมาคมธนาคารไทยอะไรต่างๆที่เขามีส่วนร่วมกระบวนการในการทำงานกับทางธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็พยายามที่จะวางตำแหน่งว่าจะต้องรีบจัดการบัญชีม้าอะไรต่างๆเนี่ยค่อยๆทยอยแต่ว่าสภาพการตอนนั้นมันไม่ได้อยู่ในฐานะว่าออกโดยอาศัยอำนาจกฎหมายของแบงก์ชาติ ที่จะมีสภาพบังคับว่าถ้าคุณไม่ทำเนี่ยคุณจะมีโทษทางอาญาอย่างไร ออกปี66จนรู้แล้วว่าสถานการณ์เอาไม่อยู่ทำความร่วมมือไม่ได้จัดการไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจึงต้องขยับมาในปี68 67และ68 ที่ต้องออกมาอีกฉบับหนึ่งก็คือ
ครับ
อาศัยอำนาจกฎหมายของธปท.ออกมามีโทษบังคับสภาพบังคับพอมีโทษสภาพบังคับเนี่ยมันก็เกิดความ เขี้ยวขึ้นนะในการดำเนินการ
ทุกคนตื่นตัวขึ้น
เพราะไม่งั้นจะโดนเข้าตัวเองเพราะนั้นคือเห็นว่า จะไอคนนี้ควรจะอายัดโอเคอายัดนะมีอำนาจอายัดชั่วคราว
ครับ
นะถ้าตำรวจไม่ดำเนินการก็ต้องปลดล็อกทีนี้ปัญหาก็คือว่าไม่กล้าปลดล็อก นะก็ต้องรออาศัยอำนาจของทางตำรวจทางปปงอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นข้อตั้งสมมติฐานไว้ก่อนนะฮะว่าทำให้เกิดปัญหาในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือเปล่าสำหรับสุจริตชนที่เข้ามามีส่วนที่
ครับ ครับ
โดนเกี่ยวกับเรื่องของการอายัดระงับบัญชีต่างๆนะฮะแต่อย่างไรก็ดีข้อมูลที่ทางกระทรวงดีให้มาเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่ามีการสกรีนอะไรต่างๆขึ้นมาอันนี้แหละคือประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในส่วนของสภาผู้บริโภคเนี่ยมันมีพื้นที่ที่เป็นเส้นสีเทาๆอยู่ในระหว่างมิติของงานคุ้มครองผู้บริโภคคือเราจะวางตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดสิทธิ์จากการซื้อขายสินค้าบริการทางออนไลน์ นะฮะคือถ้าไปซื้อแล้วไม่ได้ของซื้อของแล้วไม่ได้ส่งของมาให้ติดตาม ตัวผู้ค้าได้นะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาเยียวยาอันนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งของคดีผู้บริโภคอยู่
ครับ
นะเรื่องของทางแพ่งอยู่แต่ถ้าซื้อแล้วไม่ติดตามไม่เจอแล้วที่หนักกว่านั้นก็คือเป็นเพจปลอมเนี่ยมันจะไปอยู่ในโทนของทางอาญาเป็นคดีอาชญากรรมเนี่ยมันเป็นเส้นแบ่งก้ำกึ่งก้ำกึ่งต่างๆเหล่านี้ทีนี้เราก็เลยคิดว่า เมื่อกี้มันมีเหตุนะในการที่ทางธนาคารเนี่ยเขาพยายามจะแยกแยะบัญชีความเป็นมาของบัญชีนั้นใช้ทำเพื่ออะไร เราจำได้นะเวลาเราเปิดบัญชีเพื่อรับเงินเดือนเนี่ยธนาคารถามเรายิบเลยนะฮะสแกนหน้าแล้วถามเจ็ดวัตถุประสงค์ของเราด้วยว่าบัญชีนั้นนะท่านเปิดเพื่อการใดแล้วบอกว่าเปิดเพื่อรับเงินเดือน ไม่แน่ใจว่ามันถูกบันทึกไหมอันนี้คือแต่ยังไงแล้วก็แต่มันก็เป็นชื่อของเรานะครับแต่ทีเนี้ยผมคิดว่ามันจะต้องมีการทำให้บัญชีเนี่ยมันมีการแยกแยะออกมาระหว่างนี่คือการกระทำของมิจฉาชีพนี่คือสิ่งที่หน่วยงานพยายามแยกแยะกับ ตัวเราเองเนี่ยนี่คือสุจริตชนในการใช้บัญชีเราเคยถูกแนะนำสั่งสอนมาโดยตลอดนะฮะว่าบัญชีเราควรมีอย่างน้อยสัก3บัญชี บัญชีสำหรับรับเงินเดือน บัญชีสำหรับการใช้จ่ายบัญชีสำหรับการออมเนี่ยที่สอนกันมาโดยตลอดเนี่ย แต่ทุกคนก็บอกแล้วว่ามันก็เป็นชื่อของเราทั้งหมดตำรวจข้างนอกเขาดูไม่ออกหรอกฮะว่านี่คือบัญชีเนี่ยเพื่อการใดอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องอาศัยทางธนาคารที่เขาจะวิเคราะห์ออกมาแล้วเขาจะเห็นเองฮะว่าบัญชีของเราเนี่ยปกติแล้วโอนไปที่บัญชีไหนอะไรยังไงไม่ออกไม่เคยโอนออกนอกเส้นทาง
ลักษณะของพฤติกรรมตามธรรมชาติ
ใช่ ใช่แต่ทีนี้เราก็คิดว่าตอนนี้มันมีปัญหาก็คือว่าคนจำนวนมากเนี่ย มาเข้ามาทำไอ้พาณิชยกรรมออนไลน์การค้าขายออนไลน์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นการโชว์เลขบัญชีของเขาเนี่ยชื่อบุคคลธรรมดานี่แหละฮะนะไปตามเว็บไซต์ต่างๆซึ่งตามจริงแล้วเป็นข้อมูลส่วนบุคคลมากๆเลย
ครับ
เพราะนั้นมันจะมีบริการเพิ่มเติมได้ไหมซึ่งอันนี้ก็เป็นการพูดคุยในที่ทางสภาองค์กรของบริโภคโดยทางนักกฎหมายทนายความที่เขาดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเงินว่าควรจะมีบริการเพิ่มเติมไหมสำหรับบุคคลธรรมดาที่จะไปแจ้งขอใช้เปิดบัญชีเพื่อการพาณิชย์เพิ่มเติม
อย่างเช่นค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์สินค้าบริการครับ
ก็ระบุออกมานะจะเป็นโค้ดหรือจะเป็นรหัสแบบไหนเพราะฉะนั้นมันจะทำให้สุจริตชน
ให้มันเป็น อีกประเภทหนึ่ง
คือตอนนี้โอเคแหละมันมีบัญชีสำหรับนิติบุคคลที่อาจจะมีม้าเข้าไปใช้แต่จะเห็นว่าเวลาสกรีนเวลาคัดกรองมันทำได้ไวมากเพราะฐานข้อมูลอยู่ในระบบของทางกระทรวงพาณิชย์แล้ว
ครับ
เพราะนั้นตอนนี้ถ้าธนาคารเปิดบริการให้สำหรับผมเนี่ยอยากจะเปิดร้านค้าขายออนไลน์เอาจริงเอาจังนะหางานทำอื่นไม่ได้อยากจะค้าขายออนไลน์แต่ตอนนี้ผมต้องใช้ชื่อของผมมาโชว์หลาเลย นะแต่ถ้ามันมีบัญชีประเภทนี้ออกมาผมก็เปิดตรงนี้มาแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนพาณิชย์ ของทางกระทรวงพาณิชย์เพิ่มเติมผมก็จะได้ตา DB เข้ามาเป็นตาที่รับประกันร้านค้าของผมว่าคุณมาซื้อร้านค้าผมได้เลยนะมันคล้ายๆกับตาเราดูอะไรเวลาดูซื้อน้ำเราดูตาอย.
เราดูสินค้าอุตสาหกรรมเราดูตามอก.พวกนี้มันจะเป็นตัวทำให้เราคัดแยกหมายถึงตัวผู้บริโภคนะฮะเราสามารถคัดแยกคัดกรองได้ว่าเราควรที่จะมีปฏิสัมพันธ์เลือกซื้อขายกับคนไหนแน่นอนมันอาจจะมีตัวปลอมแต่มันจะค่อยๆคัดกรองออกมามันจะทำให้เกิดการแยกระหว่างมิจฉาชีพกับสุจริตชนที่อยากทำมาค้าขายได้
อืมอืม
ส่วนประเด็นที่มีปัญหาที่ถกกันมานานแล้วว่ากลัวเรื่องภาษีเนี่ย
ครับ
เราเคยตั้งวงคุยกับทางธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยเคยเสนอไอเดียแต่ไม่เคยถูกขับเคลื่อนว่าคุณจะมีช่วงโปรโมชั่น ได้ไหมสำหรับประชาชนหรือผู้ค้ารายเล็กรายน้อยต่างๆเนี่ยที่จะเข้ากระบวนการอยู่ในร่องกฎหมายที่ปลอดภัย
อืม
นะฮะโดยเป็นการช่วงยกเว้นผ่อนผันอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของที่เขากังวลกัน
ครับ
นะฮะอย่างเนี้ยเพราะทราบดีว่ารัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือรัฐบาลที่ต่อเนื่องออกมาเนี่ยก็จะพยายามวางมาตรการในเรื่องของการ จัดการเรื่องบริหารภาษีของประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
อันเนี้ยคือถ้ามันทำเป็นระบบประชาชนในฐานะผู้บริโภคมีช่องทางตัวเลือกที่ชัดเจนในการเลือกซื้อเลือกหาได้เนี่ยมันจะสร้างความปลอดภัยในตลาดทางออนไลน์ได้ทราบว่าทางกระทรวงDE นะฮะโดย ETDA เนี่ยก็พยายามสร้างมาตรฐานแพลตฟอร์มขึ้นมาคือจับแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นพาณิชย์ออนไลน์ซึ่งก็มีชื่ออยู่ เดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีระบบ จัดเก็บรายชื่อการจัดส่งสินค้าก็มีรายชื่อของผู้ส่งสินค้าตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มสืบค้นได้ตอนนี้ที่พูดตรงๆว่ามันเหลืออยู่พื้นที่หนึ่งที่ยังเป็นพื้นที่อันตรายหรือมีความเสี่ยงกับตัวผู้บริโภคอยู่ก็คือ แพลตฟอร์มที่วางตำแหน่งตัวเองเป็น media นะฮะ พูดง่ายๆก็คือตัว Facebook ที่มันสามารถใช้สื่อสารได้ ใช้ขายสินค้าได้และทีเนี้ยมิจฉาชีพก็มานัวอยู่ตรงนี้ด้วย
ทำไมตรงนี้ถึงเป็นพื้นที่อันตรายมากกว่าแพลตฟอร์มอื่นนะฮะเพราะอะไรผมไม่เข้าใจว่ามันต่างจากแพลตฟอร์มอื่นยังไง
มัน เอาเหตุที่เกิดก่อนแล้วกันก็คือมีทั้งสุจริตชนเปิดร้านค้าขายนะเราติดต่อได้
ครับ อ่า ที่เราพูดถึง Facebook เลยนะโอเคได้ครับ
ใช่ใช่มีทั้งสุจริตชนในขณะเดียวกันก็มีสถิติที่ชัดเจนมากว่าก็มีมิจฉาชีพ
อยู่ในนั้นเยอะ
เข้าไปแทรกซึมนะฮะคือปลอมเพจของเขาเลยก็มี
อืมอืมอืม ครับอืม
นะฮะหรือตั้งเพจของตัวเองขายสินค้าอย่างเช่น สินค้าของผู้ชายนะรถถงรถไถ DIY ต่างๆนะใช้วิธีประมูลให้โอนเงินเข้าไปก่อน
อืม ครับ
นะ ไม่
มันมี
คือไม่ได้มีเจตนาที่จะขายสินค้าหรือบริการ
คือมาตั้งใจมาโกงเลยแล้วก็มีตัวตนอยู่ในนั้นที่ไม่ได้การตรวจสอบเท่าไหร่
ใช่ตั้งใจมาโกง แต่ ก็ใช้พื้นที่ของตัว Facebook เนี่ยแหละเป็นพื้นที่แต่ Facebook เขาก็จะอ้างว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะเป็นการดีลระหว่างคุณกันเองเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราเรียกร้องว่าทำไมถึงว่าจะต้องทำให้เกิดการแสดงตัวตนกับพื้นที่ของการค้าขายหรือการสื่อสารในพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ใน
ซึ่งตามจริงแล้วตัวเขาอ่ะเขารู้นะฮะว่าใครลงทะเบียนอะไรยังไง นะฮะข้างหลังบ้านแต่ประชาชนผู้ใช้บริการเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครเป็นอะไร
ครับ ผมก็เคยเจอ
ชื่อร้านก็
บ่อยๆ
XXOO อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำซ้ำๆนะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีระบบของคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ครับ
ที่เวลาเราสนใจเรื่องอะไรพวกนี้มันจะมาเป็นพวงเลย
มันก็จะอัลกอริทึมส่งมาให้เป็นขบวนเลย
ใช่ เพราะนั้นไอ้พวกนี้ก็อาศัยไอ้อัลกอริทึมแบบนี้แหละเข้ามาทีนี้เรานึกว่าโอ้โหอันนี้มันก็มีแล้วมันก็ทำรีวิวปลอม
ครับผม ครับ
ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีกระบวนการที่ทำให้เราต้องมนต์สะกดแบบนี้เกิดขึ้นได้
แล้วก็เผลอโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของแต่ทำไมมันเกิดขึ้นแค่
ใช่ใช่
Facebook ล่ะฮะอันอื่นไม่มีเหรออ่ะพระผมพูดอ่ะ TikTok Shopee Lazada อะไรต่างๆ
เขามีกติกาของเขาแล้วก็พวกนี้ เข้าไปจดเขาเรียกว่าจดแจ้งเพื่อทราบอยู่กับ ETDA แล้ว นะฮะเขาวางตำแหน่งเป็น Marketplace พอวางตำแหน่งเป็น Marketplace มันจะอยู่ในขอบกฎหมายของ ETDA เป็นจดกฎหมายที่ว่าคุณต้องขึ้นลงทะเบียนจดข้อมูลทำเป็นสถิตินะอยู่ในฐานข้อมูลของ ETDA แล้วก็มีกติกาที่ สอดคล้องกับร่องของกฎหมายของทาง ETDA เพราะนั้นก็จะเห็นว่าชาวบ้านที่ไปใช้บริการพวกนี้หนึ่งซื้อมาก็จะมีกติกาคืนได้ภายใน3วัน5วันนะถ้าเป็นส่งสินค้าก็ยังมีกติกาของสคบเข้ามาเกี่ยวข้องได้อีก ก็จะมีการถือเงินหน่วงเงินไว้อีก5วันอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นจะเห็นว่ากลุ่มพวกนี้หนึ่งเขามีกติกามีใบเสร็จส่งมาให้เราทางอีเมลอะไรต่างๆเราเช็คได้ว่าสินค้าตรงนี้อยู่ในขั้นตอนไหนอะไรยังไง
ครับ
คือเป็นภารกิจของ Marketplace พวกนี้อย่างชัดเจนเขาทำชัดเจนเขาไม่ได้มาบอกว่าสวัสดีตอนเช้าส่งดอกไม้มาไม่ใช่พื้นที่แบบนั้นแต่ไอ้พื้นที่แบบ Facebook เนี่ยมันเป็นเขาวางตำแหน่งของตัวเองว่าเขาไม่สามารถจดแจ้งกับกฎหมายไทยได้เป็นแบบโซเชียลมีเดียเพราะเขามาเพื่อให้เกิดการสื่อสารเพื่อนฝูงทักทายแต่คุณจะไปทดลองอะไรเขาก็เปิดนะแต่ไม่มีใครมาใช้เขามาเปิดใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วทีเนี้ยมันไม่มีกติกาอะไรเลย
ครับ ครับ
พอไม่มีกติกาเนี่ยคนก็เข้าไปหลงใช้หนึ่งโอ้มันสะดวกคือมันก็มีทั้งได้
แล้ว Facebook ปัจจุบันคนใช้เป็นผู้ใหญ่เยอะขึ้นด้วย
ก็เป็นฐานใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นฐานใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มเปราะบางใหญ่ คือถ้าจะเอาสถิติของแบงก์ชาติเข้ามาวางเนี่ย ปัญหาที่ในเชิงจำนวนหรือปริมาณมากที่สุด 42% ของเรื่องที่เป็นคดีนะ 42% เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายถูกหลอกซื้อขายสินค้าทางออนไลน์
ครับผมเยอะที่สุด
แต่ความเสียหายน่ะมันไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เวลาร้องหรือพูดเนี่ยเสียงจะไม่ดังแต่กลุ่มที่มีเสียงได้ยินดังมากก็คือกลุ่มที่ถูกหลอกให้โอนเงิน
ครับ เพราะว่าอาจจะมีจำนวน
เม็ดเงินความเสียหายมันเยอะ
ปริมาณน้อยแต่ปริมาณความเสียหายมันเยอะ
ใช่ ใช่เพราะ
มูลค่ามันเยอะ
นั้นเวลาที่ไปแจ้งคดีความอะไรต่างๆเนี่ยตำรวจเองเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าก็จะใส่ใจกับมูลค่าคดีความเสียหายแต่พอแบบหลักเนี่ยนะฮะโดยเฉลี่ยก็ประมาณ500 บาทเนี่ย
ครับ
พอ500 บาท
ช่างมันเถอะ
มันเป็นคดีเล็กชาวบ้านจะไปขอแจ้งความเพื่อจะขอใช้อำนาจตำรวจเพื่อเรียกผู้ประกอบการนะมาคุยเคลียร์คดีที่หน้าโรงพักเพื่อว่าจะคืนเงินเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็เป็นภาระ